ครับคันนี้ก็เบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งห้าหกครับ ตอนนี้ก็ทำการเช็คแบบลึกแล้ว เดี๋ยวมาถามช่างจากันอยู่ครับว่าช่างจารื้อแล้วมีอะไรเสียหายบ้าง
ตามที่ตรวจเช็คไว้เลยเบื้องต้นคิดว่าเป็นหัวฉีดหรือว่าพลอยนะครับตอนแรกหลังจากตรวจเช็คดูใช้คอมพิวเตอร์ตรวจจับอะฟ้องมาส่วนผสมสูบหนึ่งค่ามันไม่ได้ปกติมันก็ต้องเป็นเลขศูนย์นะอันนี้คือมันวิ่งขึ้นไปจนสามร้อยก็ขอลูกค้ายกลงมาเนี่ยเปิดมาเจอเลยเนี่ยก็คือเนี่ยลูกสูบสูบหนึ่งครับแตกจริงๆก็ทำให้มันมีควันขึ้นตรงเหล็กวัดครับแล้วก็ทำให้เครื่องสั่นด้วยเติมไม่เต็มสูบส่วนผสมไม่ได้แคมก็เป็นรอยนะครับอันนี้คือน่าจะต้องเปลี่ยนก็สาเหตุมาจากอะไรก็คือส่วนผสมนะหัวฉีดฉีดเยอะเกินไปก็เป็นไปได้หรือหัวฉีดฉีดน้อยเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกันคือส่วนผสมในกระบอกสูบมีปัญหาครับพอมันพอมันทิ้งไว้นานๆปุ๊บลูกระบายความร้อนไม่ได้มันก็แตกในที่สุดก็ทำให้เครื่องสั่น
สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปแจ้งลูกค้าครับ ทางเรามีทางเลือกให้ลูกค้าหลายทางครับ ไม่ว่าจะเครื่องใหม่ เครื่องมือสองหรือว่า overhaul เราก็จะเสนอลูกค้าไปครับ อยู่ที่ลูกค้าพิจารณาครับ ถามว่า overhaul มีความเสี่ยงไหม
ฮอนได้นะคันนี้แต่ว่าความเสี่ยงมีบางสิ่งบางอย่างเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะก็อย่างเช่นพวกวาล์วมันคดหรือเปล่าคดหน่อยๆอะไรเงี้ยข้อเหวี่ยงมีปัญหาหรือเปล่าทางเลือกที่สองก็เปลี่ยน short block เรื่องจบอ่ะมันจบกว่าอยู่แล้วแล้วก็ได้เรื่อง short block ใหม่มือสองนะเรามีประกันอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ถ้าจะฮอนก็ต้องเปลี่ยนพวกแคมพวกลูกพวกก้านก็ราคาก็จะสูงแน่นอน
ใช่เพราะว่าเป็นของใหม่หมด
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่ลูกค้าครับ
อยู่ที่ความพอใจของลูกค้าครับ อยากได้แบบไหนทาง เอส ดับเบิลยู เราจัดให้ได้หมดครับ